สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้TK Channel อยากชวนท่านได้มาเที่ยวชมสถานที่แห่งหนึ่งครับ เพียงสัมผัสแรกทางสายตา ขณะที่ท่านกำลังขับรถวนเพื่อหาที่จอดรถของท่านเท่านั้น ท่านจะรู้สึก สัมผัสได้ซึ่งความยิ่งใหญ่ สวยงาม ตระการตา จากภาพที่ท่านมองเห็นครับ สิ่งก่อสร้างสิ่งแรกที่ท่านมองเห็น คือพระธาตุอินแขวนครับ สีทองเหลืองอาราม สุขสกาวงามตาเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ ที่นี่วัดสมานรัตนารามครับ ปกครองดูแลโดยพระประชาธรรมนาถเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันครับ ตามประวัติเล่าว่า วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2422 เพื่ออุทิศเป็นบุญกุศลแด่ท่านขุนสมานจีนประชานะครับ ซึ่งมีนามเดิมว่าจ่ายนะครับ ผู้สร้างคือภรรยาของท่านคือนางทิมสืบสมาน นางผ่องสืบสมาน สกุลเดิมเพิ่มนคร และนางยี่สุน ซึ่งเป็นน้องสาวของท่านขุนในขณะนั้นครับผม เมื่อท่านเดินเข้าไปภายในห้องโถงใต้องค์พระธาตุอินแขวน ท่านจะได้มีโอกาสกราบนมัสการพระพุทธรูป สีทองเหลืองอารามสุขสกาวสวยงามตระการตาทีเดียวครับผม มีความเชื่อกันว่า ในชีวิตเมื่อมีโอกาสได้มากราบนมัสการพระธาตุอินแขวนแม้เพียง 2 หรือ 3 ครั้ง ขอพรสิ่งใดจะสมปรารถนาทุกประการครับ เดินขึ้นมาเบื้องบน ใกล้ฐานพระธาตุอินแขวน ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของท่านคือรูปปั้นสีขาว สง่างามของหมอชีวกะโกมารภัจแพทย์แผนโบราณ เมื่อครั้งพุทธกาล ตามประวัติเล่าว่าท่านเป็นบุตรนางคณิกาแคว้นมคธครับ ประวัติน่าสนใจมากครับ ลองไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อาคารสูงตระหง่านถัดไปคือโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามครับ ในแต่ละวันพุทธศาสนิกชนต่างหลั่งไหลมากราบนมัสการขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ตั้งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับ หลวงพ่อโตครับ พระประธานประดิษฐานในพระอุโบสถครับ พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางประธานบุตรครับ ผู้ที่มีความเชื่อและความศรัทธาหลายๆท่านได้มากราบขอพร เพื่อ ประสบโชคลาภและความสุขความสำเร็จในชีวิต ทุกๆประการครับ ท้าวมหาพรหมนะครับ หรือพระพรหมสีหน้านะครับ พุทธศาสนิกชนที่มีความเชื่อมั่นศรัทธามากราบขอพร เพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงาน พระพิฆเนศ ปางนอนเสวยสุขครับ ประชาชนผู้มีความศรัทธาต่างหลั่งไหลมากราบขอพร เพื่อการมีกินมีใช้ความอุดมสมบูรณ์พูนผล ในทรัพย์สริงคารให้กับชีวิตครับ พระพิฆเนศครับ ประชาชนต่างหลั่งไหลมาขอพรในแต่ละวันเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ พระราหูครับ ประชาชนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาบูชาขอพรให้ประสบโชคลาภ และแก้ปีชงครับ และที่ท่านเห็นคือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ ผู้ที่เลื่อมใสในท้าวเวสสุวรรณก็สามารถที่จะเดินทางมาบูชาขอพรเสริมโชคลาภด้านการเงินครับ เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับ ดอกบัวกลางน้ำ ประดิษฐานด้วยพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ ซึ่ง พุทธศาสนิกชนต่างหลั่งไหลไปกราบเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ครับผม พญานาคครับ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสิ่งหนึ่งที่ประชาชนชาวไทยเรา เชื่อและศรัทธาครับ ความเชื่อและความศรัทธา ถ้ามันนำมาซึ่งความสุขทางจิตใจ ย่อมช่วยให้เรามีพลังแรงกายเพื่อที่จะต่อสู้ชีวิตได้อย่าง มีพละกำลังตลอดไปครับ ที่นี่ วัดสมานรัตนารามครับ ศูนย์รวมเทวรูปเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ มาที่นี่วัดสมานรัตนารามที่เดียว ท่านจะมีโอกาสได้กราบนมัสการขอพรเทวรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเลื่อมใส เพื่อเป็นพลังกายพลังใจต่อสู้กับชีวิตต่อไปครับ
นะครับ เมื่อเรามาร่วมทำบุญกับโครงการศึกษาดวงตานะครับ สิ่งที่ท่านก็จะรุ่งโรจน์นะครับอนุโมทนาบุญนะครับสาธุนะครับสาธุครับสาธุนะครับขอให้ครอบครัวมีความสุขความไข้เจ็บอย่าได้มีเลยนะครับที่สิ่งใดสมปรารถนานะครับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ให้ได้โชคลาภนะครับตามที่ท่านปรารถนาไว้นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญร่วมกันทำบุญเพื่ออนุโมทนาเพื่อ ได้นะครับกุศลนี้นะครับได้ติดตามตัวท่านชาตินะครับ
อย่าลืมแวะทำบุญ ให้ชีวิต ปล่อยปลาลงแม่น้ำบางปะกงนะครับ หลังจากนั้นก็อย่าลืมล่องเรือชมวิว นะครับ แม่น้ำบางปะกงนะครับท่านก็จะได้ เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ของวัดสมานรัตนารามนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับตามหลักฮวงจุ้ยที่เป็นสิริมงคลมากทีเดียวครับผม สวยงามมากครับ วัดสมานรัตนารามครับผม ตำบล บางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เมืองแปดริ้วครับ วัดสมานรัตนารามครับผม วัดสวยแห่งเมืองแปดริ้ว ที่เป็นที่รู้จักและพุทธศาสนิกชนต่างหลั่งไหล มากราบนมัสการและเที่ยวชม อย่างเนืองแน่น ตลอดเวลาครับ อากาศเย็นสบายครับผม
เขาเรียกอะไร แล้วข้างในก็เป็นอุโมงค์ใช่ไหม
ป่าจากนะครับเนี่ยต้นจากนะครับ แม่น้ำบางปะกงนะครับ ล่องเรือชมวิว หลังจากที่ทุกๆท่านได้เที่ยวชมสถานที่ที่สวยงาม ของบริเวณวัด นะครับ กราบพระขอพร ตลอดจนล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่น้ำบางปะกงแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลา อิ่มท้องกันครับ ที่นี่ วัดสมานรัตนารามนะครับมีความคิดที่ น่าชื่นชมมากครับ นอกจากเป็นสถานที่ กราบพระขอพรแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นสถานที่ ให้กับประชาชนในท้องถิ่นนะครับได้มาประกอบอาชีพที่สุจริตนะครับ นำผลิตภัณฑ์นานาชนิดในชุมชน มาขายในราคาถูกให้กับนักท่องเที่ยว สินค้าที่ขายมีทุกชนิดครับ ทั้งประเภทของคาวและก็ของหวานนะครับผลิตผลทางด้านการเกษตรนะครับน่าซื้อมากครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนใกล้ๆกับ บริเวณ พื้นที่ของวัดสมานรัตนารามครับ นะฮะขนมทำสดๆนะครับ น่าทานมากครับผม อย่าลืมนะครับมีโอกาส แวะเที่ยวชม วัดสมานรัตนารามนะครับ วัดสวยงามแห่งหนึ่งของเมืองแปดริ้ว ศูนย์รวมเทวรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นที่เลื่อมใสเคารพนับถือ
ข้าวจี่ มีทุกอย่างเลยครับที่นี่
ศรัทธาของปวงชนชาวไทย นะครับ
ผักเสี้ยนดองยังมีเลยครับ
มีโอกาสอย่าลืมแวะเที่ยวชมวัดสมานรัตนารามครับผม
สุดยอด
สวัสดีครับ ชอบ ขอความกรุณากดไลค์ Subscribe
อันนี้กุ้งครับผม
ให้กับ TK Channel ด้วยนะครับ
กุ้งต้มเค็มหวานครับ อร่อยมากครับถุงละ100เองนะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
น่าทานมากครับ โอ้แอปเปิลฟูจิครับถุงละ50 บาทโอ้ลูกใหญ่ๆเลยครับ ฟูจิเนี่ย สาลี่นะฮะสาลี่น้ำผึ้งนะฮะ50 บาท นะฮะ4-5 ลูกใหญ่ๆเลยครับโอ้ถูกมากครับ ขนมหวานเมืองเพชรครับ3ถุง100ฮะ โอ้โหน่าทานมากครับ ถูกสุดๆเลยครับ ผักบุ้งจีนครับกำละ10 บาทโอ้โหถูกมากครับ
ปลาสลิดบางบ่อแดดเดียวครับ ตากแดดกันขายจริง ๆ เลยครับ ตากแดดร้อนๆทั้งคนขายทั้งปลาเลยครับ สดน่าซื้อมากครับ TK Channel ขอบคุณมากครับ